สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท Combination Group นะครับวันนี้ครับเราจะมาดูวิธีการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านกันนะครับที่หมู่บ้านมันธนาครับเขตประเวศนั่นเองครับ ประโยชน์ขั้นแรกของการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านเลยครับที่เห็นชัดเจนแล้วก็ดีชัดเจนเลยครับก็คือหนึ่งเลยครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนูมดแมลงงูต่างๆครับจะไม่สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้แล้วเพราะว่าเราปิดโฟมปิดทึบสนิทเลยนี่คือประโยชน์ข้อแรกข้อที่สองนะครับก็คือป้องกันการทรุดตัวของบ้านได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเวลาฉีดโฟมไปแล้วเนี่ย ตามข้างบ้านเนี่ยเวลาฝนตกหรือชำระไหลมาตามกำแพงบ้านจะไม่สามารถไหลเข้าใต้พื้นบ้านได้นั่นเองครับ
เห็นผ่าน YouTube อะครับตอนแรกก็คือเอ่อ คือตอนแรกดูหลาย option อยู่อะครับก็คือมีขุดทั้งบ้านลงเสาเข็มอะไรอะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเห็นนวัตกรรมอันเนี้ยมันดูสะดวกมันดูรวดเร็วแล้วมันมันดูไม่เพิ่ม load ให้กับใต้บ้านด้วยอะครับคือผมไม่ได้ทำไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยอะครับแล้วก็ไม่ได้มีเวลามาดูงานนานขนาดนั้นอันเนี้ยเห็นว่าทำวันเดียวเสร็จ ด้วยทีนี้มันก็ดูเป็นอะไรที่มีประสิทธิภาพแล้วมันก็ปิดตายได้หมดอะครับก็เลยก็เลยเลือก
ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องสำรวจก่อนครับว่าตรงไหนเป็นโพรงตรงไหนที่ว่าสามารถขุดได้แล้วไม่เจอตอม่อหรือว่าไม่เจอเสาเข็มของบ้านนั่นเองครับขั้นตอนแรกพอเราขุดเสร็จแล้วครับเราก็จะเห็น โพรงครับเข้าไปข้างในแล้วเราจะทำการนะครับฉีดโฟมครับไล่จากข้างหลังบ้านมาหน้าบ้านครับจนรอบบ้านเลยครับจนเสร็จ ให้รอบบ้านพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาดินนะครับที่ขุดออกมาแล้วกลบ กลบเข้าไปเหมือนเดิมให้ให้สภาพบ้านที่เราขุดอ่ะให้กลับมาเป็นสภาพเดิมให้เหมือนเดิมมากที่สุดนั่นเองครับและตอนนี้ทีมงานเราก็ได้ทำการเริ่มฉีดแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฉีดเลยดีกว่าครับว่าฉีดยังไงเป็นยังไงฉีดเพื่ออะไรครับเนี่ยครับ ตอนนี้ครับเราก็ทำการฉีดนะครับให้โฟมมาขยายตัวเข้ามาเต็มมากที่สุดเต็มใต้พื้นบ้านมากที่สุดนั่นเองเพื่อว่ากันน้ำนะครับที่มันจะไหลเข้าไปใต้พื้นบ้านไม่ให้มันไหลเข้าไปใต้พื้นบ้านได้ป้องกันดินทรุดนะครับเวลาฝนตกหรือว่าเป็นแอ่งน้ำนะครับน้ำขังตรงนี้น้ำก็จะเข้าใต้พื้นบ้านไม่ได้แล้วเพราะว่าโฟมมาได้ปิดกั้นขอบเขตของของทางน้ำไว้หมดแล้วครับการที่น้ำจะเข้าใต้พื้นบ้านได้ก็คือว่าต้องซึมลึกลงไปเป็นเมตรๆเลยครับถึงจะเข้าไปได้อีกแล้วมันก็จะไม่ได้ชำระหน้าดินลงไปข้างล่างใต้พื้นบ้านนั่นเองครับเนี่ยครับตอนนี้เราก็จะทำการฉีดเต็มครับแล้วก็อุดปิดทางเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของการเนี่ยครับฉีดเราก็ต้องดันช่วยกดดันไว้นะเพื่อว่าไม่ให้โฟมทะลักขึ้นมานะครับ ขั้น และนี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีการฉีดโฟมของเราครับ
ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นโพรงอะครับรอบบ้านเลยเพราะว่าดินรอบบ้านเนี่ยมันทรุดทุกปีทุกปี คือ มันก็จะมีปัญหาสัตว์เข้าไปอยู่เคยเคยมาแล้วก็มีกิ้งก่าตัวใหญ่มากเดินออกมาก็คืออยากจะปิดให้หมดแล้วก็จะได้กันไม่ให้เวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะได้ไม่ได้พาดินเข้าใต้ตัวบ้านนะครับกันไม่ให้มันทรุดลงเร็วเท่าเท่าเดิมอะครับผม คือตอนแรกผมกะไว้ว่าจะมากันสักคนสองคนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีคนประสานงานแบบว่าโอ้โหมากันมากันทั้งทีมโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับก็รู้สึก รู้สึกอุ่นใจครับรู้สึกโอ้โห พี่เขาก็ ดูคุมงานทุกจุดอย่างละเอียดเขาก็จะแนะนำว่าแต่ละอย่างเนี่ยต้องทำยังไงทำให้โอเคคือตอนแรกที่กังวลไว้ว่าเอ้ยมันจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ทำได้หมด
ดูแล้วทำแล้วอ่ะบ้านก็ดูเรียบร้อย ไม่เป็นโพรงไม่มีการแตกร้าวนะครับลดการแตกร้าวของพื้นบ้านแล้วก็ของลานจอดรถหรือว่าพื้นข้างบ้านนั่นเองนั่นเองนะครับไม่ให้มีการแตกร้าวหรือว่าทรุดตัวลงได้อีกทำให้ บ้านเนี่ยเกิดการเสียหายและซ่อมแซมน้อยมากขึ้นเองนี่ก็คือประโยชน์หลักๆของการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อนะครับไม่ว่าจะฉีดโฟมใต้พื้นบ้านผนังบ้านหลังคาบ้านนะครับหรือว่าห้องแช่เย็นห้องฟิตในบ้านหรือว่าโรงงานต่างๆสามารถติดต่อช่องทางเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอด TikTok นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทางต่างๆให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือว่านำเสนอผลงานต่างๆของบริษัทเราครับส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และก็บริษัท Combination Group นะครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ